กวินห้ามลืมตาเด็ดขาดนะ ห้ามลืมตาเด็ดขาด พี่ไหนดูไหมห้ามลืมตาเด็ดขาด อ่ะต่อไปเจ้มีอะไรมาให้น้องคะ
อ่ะเปิดเปิดเปิดอ่ะแม่สาวไปด้วยแมนเดี๋ยวพี่ใส่ให้มา พี่ใส่ให้
ว้าว
ค่ะพี่ใส่ให้
โอ้ยังยังเอาลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
ว้าว
ใส่ อ่ะ
มีตัวไปมาด้วย
มีอะไรบ้างอะ
จับจะใส่ตัวไปมาด้วย
เฮ้ยมีปืนด้วย
ได้
มีอะไรกวินเป็นยังไง
ว้าว
กวินมีอะไรบ้างดูสิ
นี่
เป็นยัง
โอ้โ
แม่
ไงดีใจไหม
ห กวินจะได้เป็นสไปเดอร์แมนแล้ว เย้เย้
กวินเป็นเด็กดี
แม่จ๋า
โอ๊ยโอ๊ย
แปลงร่างเลยเร็ว
แม่
ค่ะ
ดูสิ
ไม่ป๊าป๊าถอดก่อนป๊าป๊าถอดก่อน
แม่จ๋าดู แม่ดูหนู
อ้าว
ไปเดียวอยากดูนะ
นี่นะคะแปลงร่างเสร็จแล้ว
ไม่หมดบะมี
ส่อง